ที่กาญจนบุรีเราไม่ได้ไปซ้ำจุดเดิมเราจะไปในจุดที่สุดขอบประเทศไทย แล้วมาขอไว้ก็เลยแบบเอออยากจะกลับมาไหว้ปู่อีกทีนึงเล่าให้ฟังไหมพี่ผมเห็นกับตัวเลยอะ
ไหว้ปู่ ต้องสัมผัสเอง
สุดจริงอะแต่เราไม่ได้ขึ้นไปในถ้ำไม่เป็นไรใช่ไหมครับ น้องๆบอกอย่ามายุ่งกับฉันฉันกินอยู่ <laughs> น้องเคยกินเยอะสุดได้กี่ไม้ครับ อยากรู้กินปกติกินเยอะสุดกี่ไม้สองร้อยไม้ถึงเวลาพักผ่อน บางครั้งความเชื่อมักจะถูกมองว่างมงาย แต่สำหรับผม มักจะมีความเชื่อก็ต่อเมื่อ ผมได้สัมผัสกับตัวเอง และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ผมได้เดินทางกลับมาที่นี่ วัดถ้ำคีรีธรรม กลับมาอีกครั้งที่กาญจนบุรีครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายที่เราต้องกลับมานะครับตอนนี้เนี่ยบรรยากาศมันน่าจะคุ้นๆอยู่ถ้าเคยย้อนกลับไปดูเมื่อคลิปคราวที่แล้วที่เรามากาญจนบุรีนะครับที่นี่คือวัดถ้ำคีรีธรรมนั่นเองที่เราต้องกลับมาเพราะว่าเราเนี่ยได้มาไหว้ขอพรองค์ปู่นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วเรามาที่วัด ถ้ำคีรีธรรมผมได้ ดูอยู่ใน TikTok ใช่ไหมได้เห็นผ่านๆมาบ้างนะครับแล้วก็เห็นว่าที่วัดนี้เนี่ย มีองค์ปู่พญานาคก็เลย อยากจะมาแล้วปรากฏว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสได้มากาญจนบุรีเราก็ได้แวะมาที่นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยจะกลับมาไหว้องค์ปู่อีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นครับที่กาญจนบุรีเราไม่ได้ไปซ้ำจุดเดิมเราจะไปในจุดที่สุดขอบประเทศไทย ที่ติดกับพม่า เดี๋ยวไปดูกันครับแต่ตอนนี้เราขอตัวไปไหว้องค์ปู่กันก่อน แต่เราไม่ได้ขึ้นไปในถ้ำไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรปู่บอกว่าปู่จำศีลอยู่แต่ไหว้ข้างหน้าได้
อ๋อไหว้ข้างหน้าได้เนาะโอเคเขาแล้วมาขอไว้ก็เลยแบบเอออยากจะกลับมาไหว้ปู่อีกทีนึงช่วงที่เรามาช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเข้าพรรษานะ เขาก็เลยจะงดเข้าชมถ้ำนะครับตลอดฤดูเข้าพรรษาเปิดอีกทีก็คือออกพรรษาเลยเพราะว่าตอนนี้ปู่จำศีลอยู่นะครับก็ เราไม่สามารถขึ้นไปได้ไม่เป็นไร ด้านล่างครับเรามาไหว้ด้านล่างทำความเคารพได้เหมือนกัน จุดที่เรามาอาบน้ำปู่ วิธีอาบน้ำก็คือ ขอพรเทน้ำตั้งแต่ช่วงกลางต้นไผ่ยาวไปจนถึง ปลายทางตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็ห้ามย้อนกลับด้วยอ่ะเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการมาที่วัดถ้ำคีรีธรรมนะครับมา ไหว้องค์ปู่อีกรอบหนึ่งหลังจากที่เรา ขอพรแล้วก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะออกเดินทางละจากตรงนี้ไปเนี่ย เมื่อกี้แอบดูไกลอยู่นะ เน็ตช้าแป๊บนึง มันยังหมุนอยู่เลยเนี่ยจากตรงนี้นะ ยังอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีอยู่นะครับใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวไปดูกัน จุดหมายปลายทางของเราคือที่ไหนการขับรถเดินทางไกลๆมันก็ดีอย่างนี้นะครับ ได้เห็นวิวข้างทาง ได้เห็นอะไรที่ไม่คุ้นตา ได้เจอธรรมชาติสีเขียวข้างทางและยิ่งฤดูฝนสดชื่นสุดๆครับ ในที่สุดครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง สังขละบุรีแล้วตอนนี้เราอยู่ที่สะพานมอญนะครับเป็นวิวการเปิดที่แบบโคตรประหลาดเลย สะพานมอญปกติคนอื่นเขาจะเปิดแบบโอ้ยบรรยากาศสวยๆอะไรอย่างงี้ ผมมานั่งอยู่ในศาลาตรงสะพานมอญครับทำไมวันนี้คนมันเงียบจังอะพี่ หรือวันนี้วันศุกร์คนมันเลยน้อย อ๋อตอนเย็นวันศุกร์เริ่มมากันอ่าพอพรุ่งนี้วันเสาร์น่าจะคนเยอะโอเค หลายคนบอกไหนวะสะพานมอญเห็นแต่หน้ามึงเนี่ยไหนวะ อยากเห็นไหม ไปดูกันครับ แต่ตอนนี้ครับ ฝนตกครับ เที่ยวหน้าฝนครับเดี๋ยวกล้องเปียก ตอนนี้เราอยู่ฝั่งหมู่บ้านมอญนะก็พามาเดินดูบรรยากาศในวันศุกร์ ตอนบ่ายโคตรเงียบเลยเอาจริง ของขายก็จะเป็นแบบขนม ต่างประเทศ ขนมจีน แล้วก็พวกเสื้อผ้า หน้าฝนนะฝนก็ตกตกหยุดหยุดอย่างนี้ แต่ตอนนี้กล้องโคตรหนักเลยหยิบเลนส์มาผิดตัว ดูบรรยากาศความร้อนหลังจากที่ฝนตกครับผม แห้งเชียว สะพานมอญมีประวัตินะ ก็ตั้งแต่สมัยตอนปี สองห้าสองแปด ครับหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยเขาก็ให้ชาวบ้านที่อยู่ที่เนี่ยมาช่วยกันสร้างนะครับเพื่อให้การสัญจรของชาวกะเหรี่ยงกับชาวมอญเนี่ยได้เดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่า ช่วงปีหนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มั้งเขาจำไม่ผิด ฝนตกหนักมากหนักถึงขั้นทำให้สะพานมอญช่วงกลางๆตรงเนี้ย พังทลายเลยแต่ตอนนี้ก็คือซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนาะ และครั้งนี้เนี่ยเราจะมาสังขละบุรีกันเขาบอกว่ามันจะมี สิ่งที่ต้องทำอยู่ไม่กี่อย่างก็คือนั่งเรือ ล่องแม่น้ำตรงแถวนี้เขาจะเป็นแม่น้ำสามสายที่มาเจอกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็จะมีการล่องเรือ ต่างๆแล้วก็จะมีการไปวัด ไปดูเจดีย์พุทธคยา แล้วก็นอนแพแบบนี้จะได้ฟิลไปอีกแบบหนึ่งถ้าสมมติว่านอนแพ กิจกรรมมันก็จะประมาณนี้แหละมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายมิน่าล่ะคนส่วนมากอ่ะเขาถึงจะมาเที่ยวสังขะแค่หนึ่งคืนเท่านั้น แล้วเรามาทำไมทั้งสองคืนเนี่ย เห็นแพแล้วก็อยากนอนแพ น่าจะเย็นดีและนี่ก็เดินตามจังเลยอะฮะเดินมาส่งเหรอฮะเราเดินมาส่งเหรอครับ โฟกัสแล้ว โอ้โห นี่เราอยู่ตรงหน้าตลาด แล้วเวลามาสังขะผมเห็นหลายที่แล้วเขาบอกว่าต้องไปกินหมูจุ่มพม่า เดี๋ยวผมจะลองไปดูเห็นเขาว่าไม้ละบาทนะนี่ร้านนี้เลย เปิดจาก Google Map มานี่ ชื่อร้านว่ายาใจหมูจุ่มพม่าไปดูกันครับ ผมเห็นเขาว่ามาสังขะต้องมาร้านยาใจ
ใช่ค่ะเจ้าแรกในอำเภอสังขละบุรีเลยค่ะลูกค้า
เอาละครับไม้ละเท่าไหร่ครับตอนนี้
หนึ่งบาทค่ะ
หนึ่งบาท
ค่ะหนึ่งบาทดั้งเดิมมาสิบเก้าปีแล้วค่ะ
ผมว่าผมเห็นตั้งสี่ห้าปีที่แล้วหนึ่งบาทตอนนี้ก็ยังหนึ่งบาทอยู่เนอะ
ใช่ค่ะ
น้ำซุปนี่มันคือน้ำซุปอะไรครับ
เป็นน้ำต้มหมูพะโล้ค่ะลูกค้า
หมูพะโล้
ใช่ค่ะ
และเส้นนี่คือเรากินเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยครับ
อ่าไม่ใช่ค่ะเป็นยำค่ะลูกค้า
อ๋อเป็นยำ
เป็นยำสปาเกตตี้พม่าค่ะหรือว่าจะเรียกเป็นยำข้าวซอยก็ได้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ยำสปาเกตตี้พม่าหรือยำข้าวซอย
ค่ะ
ถึงเวลาของความอร่อยครับผมน้องเคยกินเยอะสุดได้กี่ไม้ครับ น้องบอกอย่ามายุ่งกับฉัน ห้าสิบถึงปะ ถึงเหรอปกติเขากินกันเยอะสุดเท่าไหร่ครับ
อ่าที่ทำสถิติได้นี่คนเดียวสองร้อยไม้ค่ะ
สองร้อยไม้
ใช่
คือเราหยิบอันไหนก็ได้แล้วเราก็เอาไม้เก็บไว้
ใช่ ใช่ไม้ทานเสร็จนับตามไม้ค่ะ
ขอแบบไม่เครื่องในด้วยครับผม ขอบคุณครับ ปอดนี่คือสิ่งที่ไม่ได้กินเลยไม่ชอบเลยเอาจริงๆแต่ลองหัวหมูสิ อือหือ ดื๋ยดื๋ย เกือบเกือบลวกมือเกือบลวกมือไหนลองชิมดิน้ำซุปเป็นไง อืมน้ำพะโล้น้ำพะโล้ ยำดิยำ ขอแบบเนื้อหมูเดี๋ยวเนื้อหมู เฮ้ยยำอร่อยว่ะเหมือนสลัด อันนี้ด้วยความที่เราไม่ได้กินพวกเครื่องในนะครับเราบอกเขาได้ว่าจะเอาหมูล้วนนี่น้ำจิ้มพม่าลองก่อน อืม ดี ซีฟู้ดมา ดี หยิบทีละห้าไม้ น้องครับ
นั่งได้เลยจ้ะลูกค้า
ร้านไหนที่ต้องไปกินอีกมีอะไรต้องกินอีก กาแฟหนูดำ ลุงดำอยู่ไหนกาแฟลุงดำอยู่ไหน แต่ยังเปิดอยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวตามรอยเดี๋ยวตามรอย ขอบคุณนะครับ ตอนนี้เราจะมา challenge ตัวเองหน่อยนะครับด้วยการกิน ปอดครับ ปกติผมไม่กินเครื่องใน นิ่มมากนุ่มมาก แล้วก็ไม่มีกลิ่นเพราะว่าซุปพะโล้กลบแล้วเรียบร้อยละ เอาจริงๆนะน้ำจิ้มที่ชอบสุดนะผมว่าชอบน้ำจิ้มพม่าสุดเพราะว่าซีฟู้ดเราคุ้นเคยไงนี่ลองยำพม่าเว้ย แล้วลองแบบ challenge ตัวเองเนี่ยที่แบบ ไม่กินแตงกวาด้วยอ่ะใส่ไปให้หมดเลยทั้งปอดทั้งเครื่องในทั้งแตงกวาปกติไม่กิน
อะไรดีจ้า เป็นหมูจุ่มพม่าจ้า
โอเค ดี ไม่มีกลิ่น มันเล็งมาส่องกันหน่อยนะครับว่า ตลาด ที่สังขละบุรีมีอะไรน่ากินบ้างนะครับหลังจากที่เรากินหมูจุ่มพม่าเสร็จเราก็จะไปเดินดูต่อ แต่หน้าฝั่งนี้ผมมีสิวอยู่นะตอนนี้ เอาจริงๆของกินก็คล้ายๆ ปกติที่เราเดินตลาดนัดนะเนี่ย มันคืออะไรครับเนี่ยแซนด์วิชทอดอะครับ ว้าวแปลกใหม่
At twenty-nine and I find myself.
ปกตินี่ถนนคนเดินใช่ไหมครับอันนี้เรียกถนนคนเดินใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นตลาดเย็น
ตลาดเย็นอ๋อตลาดเย็นแต่ถนนคนเดินคือวันเสาร์
ใช่ หน้าฝนจะปิดแล้วค่ะ
อ๋อหน้าฝนปิดแล้วโอเคตลาดเย็นมีทุกวัน
ทุกวันค่ะ
โอเคขอบคุณครับ สรุปว่าตอนนี้ผมได้คำตอบแล้วนะครับว่าอันนี้เนี่ยเขาไม่ใช่ ถนนคนเดินนะครับแต่ว่า เขาคือตลาดเย็น เพราะว่าถนนคนเดินเนี่ยจะมีแค่ ช่วงหน้าฤดูที่ไม่ใช่ฤดูฝนน่ะ ถ้าเป็นฤดูฝนเขาจะปิดอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อันเนี้ยมันคือ ตลาดเย็นซึ่งตลาดเย็นนะครับก็จะขายของกินแบบนี้แล้วก็มีอยู่ทุกวันนะก็อยู่รอบๆตลาดสดตรงนี้
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
หมาโอ้ยหมา ตกใจหมา
It's kind of funny that the more we pass time,
ตกใจ หมาตกใจ หมาตกใจของกินเยอะมาก หาซื้อกลับไปกิน ที่ห้องดีกว่า ฮู้ฮู้ ชีทเดมดีอย่างนี้นี่เอง เอาอะไรดีอะ เยอะไปหมดเลยเลือกไม่ถูก
มะพร้าวไหมจ๊ะ
เอาเสาวรสดีกว่าเสาวรสปั่น
we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's
หลังจากที่เมื่อกี้เราไปกินหมูจุ่มพม่าแล้วน้องเขาแนะนำบอกว่าต้องมา ต้องมาร้านลุงดำ เท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าค่ะ
มันคืออะไรครับ
อันนี้เป็นไส้อั่วค่ะ
ไส้อั่วอันเนี้ยนะฮะ
มีไส้อั่วก็มีแหนมแหนม
แหนม ใหญ่มากเลยนะใหญ่จริง โอ้ นี่ สุดท้ายก็แพ้ทาง ไส้อั่วยักษ์แถมแม่ค้าใจดีให้แหนมย่างมาด้วยขอบคุณนะครับ ไปต่อกันดีกว่า ตอนนี้เหมือน ฝนตกว่ะแต่มันตกอย่างนี้ทั้งวันเลยอ่ะเอาจริงๆมาเที่ยวหน้าฝนมันก็ต้องประมาณนี้แหละ
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
และนี่คือ ยามเย็นที่ ตลาดเย็นสังขละบุรีครับเราก็ได้กินอาหารได้ของกินกันไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวลองดูซิว่าเราจะได้ไปกินอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่า ไป กลับไปที่รถดีกว่า แต่สังขละบุรียังมีที่น่าเที่ยวอีกเพียบเลยเดี๋ยวรอดู ว่าเราจะไปไหนกันบ้าง
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing.